สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชิมข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ ตลาดสะพานสองห่อละยี่สิบบาท ทอดใหม่ๆร้อนๆนะครับ กระทะใหญ่ๆเลยครับ เจ้านี้ขายดีมากครับ คนต่อแถวยาวเลย เรามาดูการตักนะครับ นี่ครับข้าวเหนียว แล้วก็ไก่ทอดนะครับ นี่ฮะได้เยอะมากเลยครับ ยี่สิบบาทนะครับ ก็ซื้อกันคนละห่อสองห่อนะครับ บางคนก็สี่ห่อ เอาละครับ ใกล้ถึงคิวผมแล้วครับ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ใกล้ๆเลยครับ ดูใกล้ๆครับ น่ากินมากครับ เนี่ยตอนนี้อ่าพ่อพ่อค้าก็ทอดนะครับ สดๆร้อนๆเลยครับนี่ครับ ก็มีหนังไก่ทอดนะครับ ตับ กึ๋น แล้วก็เนื้อล้วนนะครับ เทมาใหม่แล้วครับ เต็มนะครับ ผมก็เอาสองห่อครับ เครื่องในรวมหนึ่งห่อ แล้วก็เนื้อล้วนหนึ่งห่อนะครับ ใครจะมาอุดหนุนก็มาได้นะครับ ตรงตลาดสะพานสองด้านจอดรถด้านหลังนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ